ในหมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีถนนสายเก่าที่ทอดยาวไปสู่ป่าลึก ชาวบ้านเรียกมันว่าถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะไม่มีใครเคยเดินไปจนสุดถนนนั้นได้ ถึงแม้จะมีผู้คนพยายามหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่พยายามไป พวกเขาจะกลับมาที่จุดเริ่มต้น ในเวลาที่เร็วเหมือนเวทมนต์ เรื่องเริ่มต้นเมื่อมีชายหนุ่มชื่อน้อย ได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับถนนนี้ จากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เขาอยากพิสูจน์ด้วยตัวเองจึงตั้งใจที่จะเดินไปจนสุดถนนในคืนเดือนเต็มดวง วันนั้นเขาเตรียมตัวออกเดินด้วยไฟฉายและน้ำดื่มตลอดการเดินทาง น้อยรู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มเย็นเยียบราวกับมีสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองเขา เสียงของใบไม้ที่แตกกิ่งก้านและเสียงลมที่หวีดหวิวเริ่มเข้ามาในหู เขารู้สึกหวาดกลัว แต่ยังคงบังคับใจให้เดินต่อไป เมื่อเดินไปสักพัก เขาเห็นแสงสีม่วงริบหรี่ในระยะไกล จึงตัดสินใจไปสำรวจแต่ทันที ที่เขาเข้าใกล้แสงนั้น กลับกลายเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดขาวยืนอยู่กลางถนน ผมยาวสยาย และหน้าสราวซอยเหมือนกับกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ช่วยฉัน ช่วยฉันหน่อย เสียงของเธอดังขึ้นมา น้อยรู้สึกชาไปทั้งตัว แต่ความสงสารทำให้เขาเข้าไปใกล้ คุณเป็นใคร ทำไมถึงอยู่ที่นี่ เขาเอ่ยถาม ฉันติดอยู่ที่นี่มาหลายปี ไม่มีใครเคยช่วยได้ ฉันต้องการให้เธอเดินต่อไป เธอบอกเสียงแผ่ว แต่ดังก้องในใจของเขา น้อยตัดสินใจจะไม่เดินต่อไป แต่เมื่อหันหลังกลับ เขากลับพบว่าถนนที่เคยเดินมาได้หายไป กลายเป็นความมืดมิด มีเพียงเสียงหัวเราะหวานเย็นดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขารู้แล้วว่าถนนนี้ไม่มีวันสิ้นสุด และเขาอาจกลายเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณที่หลงไหลอยู่ที่นี่ ตลอดไป ในขณะที่เสียงของผู้หญิงยังคงกระซิบว่า ช่วยฉัน ซ้ำไปซ้ำมาทำให้น้อยรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง ที่เขาจะต้องใช้ชีวิตกับความไม่สิ้นสุดนี้จนกว่าจะหมดลมหายใจ